สวัสดีครับ วันนี้ผมนายวิสรุตจาก FM Family นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำตัวรีโมทของ JJC เป็นแบบนี้นะครับ ตัวรับสัญญาณ 1 ตัว ตัวส่งสัญญาณอีก 1 ตัว เป็นรีโมท wireless วัสดุเป็นพลาสติก ตัวรับสัญญาณเสียบไว้บนหัวกล้องนะจะใช้ถ่าน AA 2 ก้อน ใช้เป็นถ่านชาร์จก็ได้ใส่ให้ตรงอันไหนหัวอันไหนท้าย เมื่อใส่เข้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว กดปุ่มนี้ครับเพื่อเปิด แต่ถ้าสมมติไฟกระพริบอยู่แล้วนั่นแสดงว่าอุปกรณ์เปิดแล้วนะเราต้องการปิดเรากดปุ่มด้านล่างค้างกระพริบแป๊บๆแล้วก็ดับไป ถ้าสมมติเราต้องการเปิดเรากดอีกทีนึงค้างตัวสัญญาณก็จะปรากฏขึ้นมา ส่วนปุ่มด้านบนไว้สำหรับลั่นชัตเตอร์ กดปุ๊บก็ลั่นชัตเตอร์ได้เลย ต่อมาถ้าจูนเข้าหากัน รับสัญญาณกับส่งสัญญาณกดปุ่มปิดอีกหนึ่งครั้งครับผม ตัวไฟก็จะกระพริบ เรามาดูที่ตัวส่งสัญญาณด้านล่างคือปุ่มเลือกฟังก์ชัน ส่วนด้านบนคือกดชัตเตอร์ ใช้ถ่าน 2032 ว่ารับสัญญาณยังกระพริบอยู่ ให้เรากดปุ่มด้านล่าง ให้ไฟแสดงสถานะตรงช่องด้านล่าง หลังจากนั้นให้เรากดปุ่มลั่นชัตเตอร์ เท่านี้รับสัญญาณก็จะ pair เข้าหากับตัวส่งสัญญาณเรียบร้อย คราวนี้เราจะถ่ายรูปจะมีอยู่ 3 ฟังก์ชันด้านบนสุดปุ่มลั่นชัตเตอร์ อันดับที่ 2 ถ่ายรูปต่อเนื่อง ปุ่มที่ 3 คือตั้งเวลาถ่ายรูป เดี๋ยวเรามาทดสอบกันยังไงกันบ้าง กล้องที่ผมจะใช้งาน Fuji X-T2 ให้เราเปิด hot shoe ออกมาใส่ตัวรีโมทเข้าไป ตัวรับสัญญาณตัวนี้ใส่ได้ทั้งหัวกล้องและขาตั้งกล้องมันจะมีรูตรงนี้ให้ด้วย เราก็ใส่เข้าไปด้านข้างจะมีรูสายเสียบ ให้เราเสียบสายที่มากับตัวกล่อง ตัวรีโมทตัวนี้สามารถใช้งานได้กับทุกตัวเพียงแค่เปลี่ยนสาย สมมติว่าเราใช้ตัวกล้อง X-T2 อยู่ โดยที่ใช้เป็นตัวรับตัวนี้ วันใดวันหนึ่งเราเปลี่ยนกล้อง เราอยากจะไปใช้ Sony เราก็เพียงแค่เปลี่ยนสาย Connect ตัวนี้เท่านั้นก็สามารถที่จะใช้งานได้แล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันกล้อง Sony ใช้งานอย่างไร ตอนนี้ผมจะ present ในส่วนของตัว Fuji ก่อน ตรงนี้จะเป็นรูเสียบเข้าไป เอาตัวปลายสายไปเสียบกับพอร์ตเชื่อมต่อของตัวกล้อง X-T2 ตอนนี้เป็นพอร์ต RR90 เมื่อเสียบเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตัวรีโมทตัวนี้ครับ เราไม่จำเป็นต้องปิด มันปิดตัวรีโมทให้อัตโนมัติ ผมจะเริ่มถ่าย ปุ่มกดจะเหมือนกับปุ่มของกล้อง สมมุติว่าเรากดไปครึ่งนึง มันก็จะโฟกัส แล้วเราก็กด คราวนี้มาดูฟังก์ชันต่อไป เปลี่ยนฟังก์ชันเป็นฟังก์ชันที่ 2 ก็คือถ่ายต่อเนื่อง กด กล้องโฟกัสแล้วถ่ายต่อเนื่องได้เลย ฟังก์ชันนี้เรียบร้อย เรามาดูกันตั้งเวลา ตัวรีโมทก็จะกระพริบปุ๊บแล้วก็ถ่ายรูปออกมาให้เรา ส่วนฟังก์ชันสุดท้ายตรงนี้เป็นการ pan เราไม่ต้องกด เราก็เลื่อนกลับมาแล้วก็กดปุ่มถ่ายได้ หรือเราไม่ได้เอาตัวนี้ไป แต่เราพกตัวนี้ไว้ เราก็สามารถที่จะกดถ่ายได้จากตัวนี้ได้เลยนะครับกดครึ่งนึงเสร็จปุ๊บเรากดถ่าย กดปุ๊บ ก็ได้ คราวนี้เรามาดูต่อนิดนึงครับ ตัวรีโมทสามารถที่จะกดถ่ายได้รอบ ได้ทุกทิศระยะทางที่ผม test คือ 10 เมตร ถ้า 50 เมตรคู่มือได้ไหมได้นะแต่ยังไม่เคยปฏิบัติจริง ปรับเป็นฟังก์ชันวิดีโอเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรามาลองดูปุ่มบันทึก record ครับ ตัวไฟแดงก็จะกระพริบตรงนี้นะครับ นั่นคือการบันทึก record เรียบร้อยแล้ว ถ้าเราจะหยุด stop เราจะกดตรงนี้ก็ได้ หรือว่ากดตรงนี้ก็ได้ ได้หมด ตัววิดีโอก็จะ stop เรียบร้อยเรียบร้อยครับสำหรับการทดสอบตัวรีโมทกับกล้อง Fuji ต่อไปผมจะ test กับกล้อง Sony ให้ดูตัวรีโมทตัวเดิมตัวนี้ไปดูกันครับ เพียงแค่เปลี่ยนสายตัวนี้ให้เป็นตัวสายที่รองรับกับกล้องรุ่นต่างๆของคุณ เพียงเท่านี้เราก็ใช้งานได้แล้ว กล้อง Sony ตัวนี้ผมจะใช้เป็นรหัส JJC F2 ใส่ Hot Shoe เหมือนเดิมครับ ทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเสียบรูเดิม เมื่อเสียบเรียบร้อยแล้วก็พร้อมใช้งานเปิดกล้องแล้วลองถ่ายดูได้เลย เช็คฟังก์ชันเล็กน้อย ถ่ายดูครับ ผมเปลี่ยนโหมดเป็นโหมด M เพื่อที่จะถ่ายรูปลองกดโฟกัสแล้วกดปุ่มถ่าย ถ่ายได้รูปฟังก์ชันที่ 2 เราลองดู ต่อมาเป็นฟังก์ชันตั้งเวลาเราเปลี่ยนโหมด แล้วเรากดถ่าย ตัวรีโมทก็จะกระพริบให้เราเห็นเสร็จแล้วเราก็ถ่าย คราวนี้มาดูในโหมดวิดีโอกันบ้าง เราปรับเป็นโหมดวิดีโอ แล้วเราลองกดปุ่มถ่ายดู จะไม่สามารถบันทึกได้ ตัวกล้อง Sony จำเป็นจะต้องมากดที่ปุ่มนี้เท่านั้น ปุ่มบันทึกวิดีโอของกล้อง Sony ก็ขึ้นอยู่กับฟังก์ชันของกล้องและก็การรองรับของกล้องด้วยนะครับ ซึ่งตัวรีโมทตัวนี้จะไปสั่งการทำงานตรงปุ่มชัตเตอร์นะครับ เอาล่ะเรียบร้อยครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ ที่ร้าน FM Camera นะครับ หรือสั่งซื้อผ่านทาง Shopee หรือ Lazada ก็ได้นะครับ แต่สั่งผ่านแฟนเพจจะถูกกว่านะครับ ชอบอย่าลืมกดปุ่มไลค์ครับ สนับสนุนผมเพียงแค่กดปุ่ม Subscribe เท่านี้คุณก็สนับสนุนมาแล้วนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ไปก่อน สวัสดีครับ